สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับ จะนำคลิป ที่ผมได้ถ่ายไว้เกี่ยวกับเรื่องของต้นองุ่นนะครับเมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วครับ กับองุ่นในวันนี้หลังจากที่เราได้ดูแล นะครับประมาณ สองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ ดูสิครับว่า มีความแตกต่าง อย่างไรบ้างครับพ่อแม่พี่น้องที่รักครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นองุ่นนะครับซึ่ง เราไม่ได้ฉีด สารเคมีเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะฮะ ปรากฏว่า ไม่กี่วันครับเรียบร้อยเลยครับ ไม่รู้เป็นไม่รู้ตัวอะไรครับ สังหารใบไม่เหลือเลยครับดูครับ นะฮะเนี่ยครับ หมดเลยครับ ดูครับเนี่ยครับกำลังแตกกำลังอะไรต่างๆเหล่านี้ เรียบร้อยครับ เนาะ เดี๋ยวดูนะครับอีกสักระยะหนึ่งก็ฟื้น แต่จำเป็นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ดูแลอย่างใกล้ชิดแหละ ผมจะทดลองอ่า ใช้ ยาสูบนะครับยาฉุนนั่นนะครับยาฉุน เหล้าขาว นะครับสะเดาขมเนี่ยสะเดาขมเนี่ยนะครับ อ่า ลองดูครับเอามาผสมกันเอามาผสมกัน จะฉีดวันเว้นวันนะครับลองดูครับว่า ไอตัวแมลงเนี่ย จะกลับมากวนอีกหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้นะดูนะครับตอนนี้ไม่เหลือเลยครับ เนี่ยใบไม่เหลือเลยครับเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวจะบำรุงใหม่จำรุงใหม่ นะครับดูครับ โอ้ โหดร้ายมากครับโหดร้ายมาก นะครับ แต่ก็ ก็ยังมี อ่านะฮะเนี่ยเนี่ยรังนกเขาด้วยครับ อ่ะนะครับลองดูครับ ว่า จะฟื้นมาในตอนไหน เนาะ เอาเอาครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอ อ่าดูแลอย่างเรียบร้อยอย่างดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ พี่น้องครับ และแล้ว องุ่นเราก็ฟื้นคืนชีพแล้วครับ เห็นไหมครับ นะ เริ่มที่จะงอกงาม บำรุงเริ่มจะอย่างดีแล้ว นะครับองุ่นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆปรากฏว่าที่ต้นองุ่นเราก็ มี ลูกนกเขาครับ หนึ่งตัว เห็นไหมครับ สวยงามมาก ครับผม เป็นไงบ้างครับ องุ่น ระยะเวลา สิบห้า วัน นะครับ หรือ สอง อาทิตย์เนี่ยนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ วันนี้เพิ่งถ่ายนะครับองุ่นเนี่ยครั้งสุดท้ายครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องวงสะพานบ้านสวนครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ